มาดูไข่ผำที่คอยเพาะไว้ค่ะทุกคน คอยบอกว่าถ้าครบหนึ่งอาทิตย์แล้วคอยจะมาถ่ายให้ดูใช่ไหมคะ ถ่ายทุกวันทุกวันนะคะก็ได้แปดกับวันนี้แล้วนะคะ
นี่
อันนี้คือวันที่หนึ่งที่เราเอาใส่ลงไปนะคะ คอยนับหนึ่งหลังวันที่ใส่นะคะ อันนี้เป็นวันที่หนึ่งเนาะ อันนี้เป็นวันที่สองค่ะ ก็จะดูหนาขึ้นมานิดนึง เหมือนน้องจะรอดอยู่นะคิดว่า ถ้าใครได้ดูคลิปตอนแรกๆนะคะ จะเห็นว่าน้ำที่คอยใช้เป็นน้ำสองแบบใช่ไหมคะ ซ้ายมือเป็นน้ำที่คอยรองไว้แล้ว เป็นน้ำประปานะคะ รองไว้แล้วหลายวัน ส่วนขวามือเป็นน้ำประปาที่เปิดใส่ใหม่เลยนะคะ แล้วคอยก็เติมแค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปทั้งสองกล่องนะคะ วันที่สองผ่านไปมาดูวันที่สามค่ะ ดูหนาขึ้นเยอะใช่ไหมคะทุกคน มันดูแบบเขียวๆเต็มพื้นที่แล้ว ทั้งๆที่แรกๆก็จะมีช่องเขียวช่องสีเหลืองๆอ่อนๆนะคะ อันนี้เริ่มจะเขียวขึ้นมาเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวคอยจะลองเขี่ยๆให้ดูนะคะ ว่ามันหนาขึ้นเยอะแค่ไหนนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ รู้สึกเหมือนหย่อนไม้ลงไปก็จะติดไม้ขึ้นมาเลย คือมีความหนาแล้วก็น้ำเหมือนมีความหนืดๆนิดนึงด้วยนะคะอ่ะทีนี้มาดูวันที่สี่ค่ะ ทำไมรู้สึกว่ามันบางเบาลงไปนะคะ อันนี้ไม่รู้เกิดจากอะไรนะ แต่ว่าเขามีนอนแบบอยู่ใต้ก้นอยู่ข้างล่างด้วยนะคะ ที่เห็นเป็นช่องว่างๆที่เอ่อเห็นข้างล่างนั่นคือที่เราเขี่ยไปเมื่อวันที่สามเราเขี่ยใช่ไหมคะ ใช้ไม้เขี่ย วันนี้วันที่สี่คอยก็จะใส่ตะไคร้หอมลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าคอยสังเกตเห็นมีแมลงหวี่ตกลงไปด้วยค่ะทุกคน คิดว่าตะไคร้หอมน่าจะช่วยแก้ได้นะ ไม่รู้ลองดูแค่นั้นแหละค่ะ ไม่มีอะไร แล้วก็ถึงวันที่ห้าของการอยู่ในกล่องโฟมค่ะ ถามว่ามีแมลงหวี่ไหม ก็ยังตกลงไปเหมือนเดิม <laughs> น่าจะใส่น้อยเกินไปหรือเปล่านะคะ ที่เห็นช่องๆนะคะ ใบตะไคร้หอมนะคะนั่นนะ แล้ววันนี้เราเห็นชัดมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ข้างล่างเขาตกลงไปอยู่ใต้กล่องโฟมเยอะมากเลยนะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีชีวิตต่อได้ไหมหรือว่ายังไงนะคะ วันที่หกก็เห็นความสดใสของน้องอีกแล้วค่ะ เขียวแบบน่าภูมิใจ คิดว่าน่าจะขยายได้เยอะมากแล้วนะคะ อันเนี้ยวันที่หกค่ะ อ่ะไม่รอช้าค่ะ เราจะใช้ไม้ลองตักลองเขี่ยขึ้นมาดูนะคะ ปรากฏว่าอืมหนาใช้ได้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าน่าภูมิใจถ้าเป็นอย่างนี้ได้เรื่อยๆตลอดไปนะ อ่า แต่แต่แต่มาดูสภาพวันที่เจ็ดก่อนค่ะ เห็นไหมคะว่าความเขียวเราหายไปไหน เขามาติดอยู่ขอบกล่องค่ะ เห็นไหมคะทุกคน เนื่องจากว่าฝนตกค่ะ แล้วก็สาดเข้ามาคือฝนแรงมาก เอาจริง อย่างน้อยการทดลองปลูกในครั้งนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือฝนค่ะทุกคน เพราะว่ากระเด็นกระดอนออกมาหมดเลย ยังไม่หมดนะคะ วันที่แปดค่ะ สภาพหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ฝนแรงกว่าเดิมอีกทุกคน กระเด็นออกมาแบบติดขอบดูสิหนามาก และไม่ใช่แค่ติดขอบกล่องนะคะ คือกระเด็นไปติดสแลนด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เขียวๆเป็นจุดเป็นจุดเต็มเลยค่ะ สแลนกระเด็นออกนอกกล่อง โอ้โห งานนี้หนักหน่วงมากเลยค่ะทุกคน จบการรีวิว แปด วันสำหรับการเลี้ยงไข่ผำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าน้องจะเจริญเติบโตได้ดีสักแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้ดูอีกทีละกันเนาะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย